สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่รู้ว่าเป็นของแมวคนร้ายโร่คืนสร้อยทองปลอมแล้วพร้อมเขียนจดหมายขอโทษ จากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กกิ่งท่าแพเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นชายสองรายพร้อมระบุว่าทั้งคู่เข้ามาขโมยเจลแอลกอฮอล์และสร้อยทองของปลอมของแมวดำนามเสียเก๋าออกไปเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ 19:34 น.วันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาทั้งนี้หากไม่นำมาคืนจะแจ้งความดำเนินคดีต่อไปทำให้เวลาต่อมามีผู้แชร์ข้อความดังกล่าวออกไปยังกลุ่มต่างๆมากมายกระทั่งผู้ใช้เฟซบุ๊กบางส่วนให้ความเห็นว่าหากชายทั้งสองคนถูกดำเนินคดีจริงจะให้การว่าอย่างไรนั้นเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กกิ่งท่าแพเปิดเผยว่าช่วงเย็นวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้รับสร้อยทองและเจลแอลกอฮอล์คืนแล้วทว่าไม่ใช่เจลขวดเดียวกับที่โจรขโมยไปนอกจากนี้ยังมีเงินสดจำนวน 60 บาทพร้อมจดหมายขอโทษฉบับหนึ่งด้วยโดยจดหมายดังกล่าวระบุว่าเรื่องที่เกิดขึ้นผมขอโทษครับที่หยิบเจลแอลกอฮอล์และสร้อยคอผมไม่รู้ว่ามันเป็นของแมวเพราะผมเห็นมันตกและขาดตามสภาพนี้อยู่แล้วที่ผมทำไปเพราะผมอยู่ในอาการเมาและขาดสติพอมาเห็นข่าวตนเองแล้วรู้สึกตกใจและเสียใจกับการกระทำของผมผมไม่ได้ตั้งใจจะขโมยของแมวผมต้องขอโทษกับการกระทำของผมด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ